สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับว่าการจะทำมายากลอ่ะ เราจะทำมายากลยังไง โอเคนะเรา ต้องคิดเราก่อนว่าความเป็นไปได้มันอยู่ตรงไหน ตอนนี้ผมจะมาทำอันนี้ลอยให้มันลอยให้มันลอย ให้แก้วเนี่ยให้ถ้วยเนี่ยมันลอยได้นะครับมันลอยได้แต่อยู่ๆมันจะลอยไม่ได้เราต้อง สร้างก่อนนี่เราสร้างสิ่งวิเศษขึ้นมาใส่เข้าไปในนี้ใส่เข้าไปในนี้ ใส่เข้าไปในนี้ใส่เข้าไปในนี้จากนั้นเสร็จเราก็มาเสกคาถา หลวงพ่อผ้า จงพาข้าไปเถิด จงพาข้าไปไหน ลอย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 ไป ลอยลอยลอยไป โอเคโอเคโอเค นี่มันลอยได้มันลอยได้มันลอยได้เพราะมันมีของวิเศษนี่ผ้าวิเศษผ้าวิเศษจงบอกข้าเถิด <laughs> มันลอยได้ยังไงก็เพราะผ้านี่มันเจอลมมันเจอลมแล้วมันก็จะลอยได้เห็นไหมเห็นไหมมันลอยได้มันลอยได้ Easy very easy how to float everything can float okay.